นี่ครับนี่ก็เป็นแฮมตี้เนาะ นี่ น้ำขังเต็ม ท้องฟ้ามืดครึ้มครับท้องฟ้ามืดครึ้มวันนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับเนาะ น้ำเต็มขอบเต็มคันนาครับเต็มน้ำหมดละ คืนนี้นักล่าก็จะออกโลล่าหากบหาเขียดครับหาอึ่งเนาะ หาอึ่งตามท้องทุ่งนา เป็นบรรยากาศแบบบ้านนอกครับบ้านนอกบ้านๆเนาะ อากาศดีป่ะ ถ้าวันหยุดบ่หมดนะมาแล้ววันนี้รับบ้านเนาะ นี่วันหยุดมันติดลบได้ ก็เลยมา เห็นเราก็จะเริ่ม ทำนาครับเนาะ ส่วนมากเพิ่นจะปลูกข้าวนาปังกันข้าวดอครับเนาะ ส่วนมากจะปลูกข้าวดอครับ แถบเพจะปลูกข้าวดอ แถบบ้านดอนตัน บ้านม่วง เหนือม่วงใต้บ้านหนองม่วงบ้าน นี่ครับบ้านห้วยเดือนี่ครับ เพิ่นจะปลูกบ้านฝายมูลมันนี่เพิ่นจะปลูกส่วนมากจะปลูกข้าวดอ ข้าวดอจะปลูกก่อนข้าวนาปี นี่ครับ ยังบ่ตัน นี่ครับเสียงกบเสียงเขียดฮ้องแล้วครับเนาะ ยังบ่ตันมืดเตื้อ กบเขียดฮ้อง คืนนี้เซตคืนนี้นะ นักล่ากบล่าเขียดล่าอึ่ง นักล่ายามราตรีเป็นว่า หรือว่าหากินตามภาษาท้องทุ่ง ของชนบทครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเนาะขอบคุณกับการติดตามและรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องเด่นยนลาเด่นแฟนเพจเด่นชาแนลในเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นบรรยากาศ การทำนาครับเนาะบรรยากาศหลังฝนตก นี่ครับเป็นอีกตีหนึ่ง ของการทำนาประจำปีครับ ทำนาตามฤดู วันนี้เมื่อคืนฝนตกครับเนาะ น้ำเลยไหล เต็มเหมืองเต็มคันหมดนี่ นี่ครับน้ำเหมืองครับเนาะน้ำเหมือง พอฝนตกน้ำก็ล้นออกมาครับ นี่ครับเห็นไหมก็จะได้หันบรรยากาศการปลูกข้าว ทุ่งรวงทองก็จะปิกมาใหม่ในรอบปีครับ นี่น่าจะเป็น เตรียมดินครับเนาะเตรียมดินแก่ ไถเตรียมดินไว้ครับ ไถเตรียมดินได้ไว้ พอถึง ให้ดินมันหลานให้ดินมันเละก่อนให้ดินมันอิ่มน้ำครับจะได้ปั่นปั่นได้ง่าย นี่ไถกบ ก่อน ให้หญ้ามันจ่ายครับ